มาสด้า2ตัวเนี้ย อาการประจำตัวของมันอีกทีก็คือเลนปรับไม่ได้ดูเราปรับไปทาง R ปรับไม่ได้เลย
อืม
ตัวนี้คือเสียตัวสวิตช์ตัวกรอบสวิตช์
ครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนมีวิธีแก้ก็คืออย่างนี้ เอามือกดที่ R ค้างไว้ กดที่ตัว R ค้างไว้แล้วกดปรับ มันก็จะใช้งานได้
คือกดคู่กันเลยใช่ไหมครับ
กดคู่กันเลยค่ะเอามือกด R ค้างไว้แล้วกด
อ่า
มันก็จะกดได้แต่ถ้าเราไม่กด มันก็จะปรับไม่ได้
มันจะไม่ทำงาน
ขาข้างในมันจะหัก
เป็นการแก้เฉพาะหน้า
ใช่ถ้าหักยังไม่เปลี่ยน
ครับผม
เพราะว่าส่วนใหญ่บางคนเขาก็ใช้อย่างนี้ไปเรื่อยๆ เขารำคาญเมื่อไหร่เขาถึงเปลี่ยนเพราะว่าส่วนใหญ่กระจกเลนกระจกเนี่ย มันปรับครั้งเดียวแล้วมันก็อยู่เลยไม่ต้องไปปรับอะไรมากๆบางคนเขาก็ไม่ซีเรียส
ครับ
แค่นั้นเองนี่ฮะถ้าไม่กดค้างไว้
อืม
มันก็จะปรับไม่ได้
แต่พอกดคู่กันแล้วมันจะทำงานแต่
ใช่เพราะขาข้างในที่หักมันไปกดทับ